สวัสดีค่ะนั่งก็ตามมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมา
น้องสตาร์กับแม่นิดจะมาเล่น
เล่น
capybara obby นะคะทุกคนเอาเสียงลงหน่อย
capybara obby นี่ไงค่ะ capybara obby ของน้องสตาร์ก็คือ capybara ด้วยเป็นตุ๊กตา
เขาไม่เห็นคนเขาไม่เห็นไง อยู่นอกจอ
นอกจออะไรนะ
เขามองไม่เห็นอ้าวไปไหนอะ ตรงนี้แน่เลยคืออะไรอะ อ๋อหลัง capybara ค่ะทุกคน โตโตโต
ตัวดิ
อ้าวผ่านแล้วเหรอ ง่ายจังเลยทุกคน เป็นแมปที่แบบว่าชิวๆหรือเปล่านะ อือหือ
มาดูกันที่ว่าใครจะถึงก่อนกัน
น้องสตาร์อยู่เดี๋ยวละ ตืดตืดตืด
โอ้ capybara ตัวเป็นๆแต่มันขี้เหร่
ใช่ อันนี้เป็นภาพถ่ายนี่เป็นภาพถ่ายไงโอ้น้องสตาร์ชนแม่เกือบตกแหละ
มาแข่งกันที่ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะแม่นิดยืนตรงนี้ก่อน ว่าดูชีไป
อ้าวไปทางไหน เฮ้ย ไปไม่ได้
มาสิมาสิ
นี่ช้ามากอะ เอ้ากระโดดไม่ได้
โอ้ยตอน
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยแมงกะพรุน
แม่เนี่ยอย่ามาแซงนะอย่ามาแซงหนูนะ
แมงกะพรุนแมงกะพรุน โอ้โหโหอันนี้คืออะไรนี่น้องสตาร์ ต้นไม้ใช่ไหม
ต้นไม้ ใช่ค่ะแม่
ต้นอะไรคะ
รอแป๊บหนึ่งค่ะแม่
มันคือต้นอะไร
ไม่ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
32
หนูได้32เหมือนกัน แม่นี้ทำไมแม่นี้ไปแซงก่อนนะ
อ้าว โอ้โห
ไม่ร้อนเลยไม่ร้อนเลย
มีแต่แบบกระปิบน้องสตาร์เตะแม่นี่ตกแล้วนะเนี่ยทุกคน ทำอะไรคะทำอะไรคะ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ โอ้บันไดหาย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 
โอ้ยตายแล้ว
บันไดหายบันไดหาย
รอเวลาแป๊บนึง
ทำไม น้องสตาร์ร่วงเหรอ
เสร็จแล้วค่ะแม่ ไม่ได้ อีกแล้วสามดวงสามเหล่า
แม่ชนะสิถ้างั้น มาไปเลยไซนัสตาร์แล้วทุกคน
ไม่ตายแล้วคือ น้ำมันทอดไปข้างนู้น
เซ็งแล้วเซ็งแล้วเซ็งแล้ว
ไม่แรงหรอกไม่เซ็งนะ
เอ้ยอะไรอ่ะ นอนไปเลย นอนไปเลย อย่า อ้าวตุย แม่ตุย
แซมก่อนเด้อแซมไปก่อนเด้อ
แม่ตุยนะเมื่อกี้อ่ะ
โต โอ้ my god โอ้อ้า ช่วยด้วยเจ็บ ไม่รอแล้วเด้อไม่รอแล้วเด้อ
ไปทางนี้บอก
ไม่รอแล้วเด้อไม่รอแล้วเด้อไม่รอแล้วเด้อ
รออะไรตัวเองอยู่หลังแม่
ไม่รอแล้ว
รออะไรอ่ะ
ไม่รอแล้วเด้อไม่รอแล้วเด้อไม่รอละ
อะไรอ่ะ
ไม่รอแล้วเด้อ
ระวังตกรูเหรอ
หนูไม่รอแล้วเด้อไม่รอแล้วเด้อ
โอ้ลายตาตาลายมากอ่ะ
ไม่รอแล้วเด้อไม่รอแล้วเด้อ
ปอดปอด
ไม่รอแล้วเด้อ
ปอดปอด แซงแม่เฉย
อันนี้คือซิกแซก ซิกแซก
โอ้แม่จะ ตกม้าตายตรงนี้แหละแม่เดินเซ
เหมือนคุณเมาเลยค่ะแม่
โอ้แม่ช้าแม่ช้าแม่ช้า
ไม่ได้เมาแอกลับบ้านเลยนะเนี่ย นั่งไงก็มาสิ
โอ้โหแซงแม่เหรอแซงแม่เหรอ
ใช่เนื้อก็เซมมาได้ดี ไม่ได้หรอกก็ได้ไม่ได้หรอกก็ได้โอ้ โอ้
เฮ้
ตก
ย
เด็กมาดีค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวทุกคนเตะน้องสตาร์ไปเลย
ไม่ทันมัน รอแป๊บนึงค่ะแม่
อ้าว
แม่นี้เรา
เฮ้ยมันจะร่วงนะนี่มันต้องระวังนะนี่มันวิ่งไปเลยไม่ได้นะ
แม่นี้เราแป๊บนึง แม่นี่ค่ะเราแป๊บนึง
อ้าวไหนบอกว่าแข่งกันจะรอได้ไง ก็มาดิคะแม่ชนะแล้วนะ
แซมไปก่อนเลย
stage นี้
มาพี่เด้อ ฉันนั่งเหนียว
ชนะใสๆ
นู้นแหละชนะใส
เฮ้ยอีกแล้วบันไดนี่อีกแล้ว
ไม่ได้หรอกก็ไม่ได้หรอกก็แต่ก็ตามหนูไปดิ
หมายถึงหนูน่ะเหรอไม่ทันแม่
ไม่นั่นแหละไม่ทัน
เพราะแม่ออกหน้าน้องแล้วนะ
มันวิ่งเร็วอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
แม่นี่วิ่งช้าชะมัด อุ้ยหนูไปอีกชั้นหนึ่ง
เฮ้ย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 
แม่คะรอแป๊บหนึ่งค่ะแม่
เค อยู่ที่ stage ที่26
หืม นี่อยู่ไหนอะ
เอารออยู่นี่ไง
อ้าว
ไหนอะน้องอะ
ยังไม่เสร็จ
น้องสตาร์หายไปไหนอะทุกคน
แบบนี้แม่ก็ชนะใสๆเหรอ
ใช่ชนะใส
เฮ้ย
ๆชนะใสใส
ไม่รอแล้วเด้อไม่รอแล้วเด้อ
อ้าวไปไหนอะ ไปกัน
มันนี้รอแป๊บนึงมันใกล้เกินไปอะ
อะไรคะ
บิน ไม่เป็นลิงหรือเปล่าเนี่ย ไงก็ตามไปสิครับชนะใสๆ
เป็นแม่ลิงไง เป็นแม่ลิงสตาร์ อะไรวะเนี่ยยากจริง ตายแล้ว
ลงไปก่อนแล้วเด้อ
เอาโดดยังไงมันถึงจะ ตุย
มันต้องโดดยังไงอะตรงนี้
ต้องไปทางไหนอะ โอ้มันต้องซิกแซกเหรอ ตรงนี้อ่ะ
เออ
โอ
เออ้
ใช้เวลานานมาก อะไรวะเนี่ย อ๋อ ต้องผ่านแท่งเลเซอร์เหรอ
ไม่กลัว ไม่เกรงใจแล้วเด้อไปกันแล้วเด้อ เราไปก่อนแล้ว
ไม่เก่งยาย
เราไปก่อนแล้วไม่ทันหรอกค่ะแม่
ไปก่อนเลย แม่กำลังต่อสู้กับเลเซอร์อย่า โอเคผ่านแล้ว อันนี้อะไรนี่โอ้สไลเดอร์อีกแล้ว เอา แล้วทำไมแม่ไปแบบนี้ล่ะ
เอาวันนี้หนูเล่นให้
ไม่แม่จะสู้ตัวสู้ด้วยตัวเอง
ไม่หนูเล่นให้ดีกว่า
ไม่
สไลเดอร์อีกแล้วสไลเดอร์สวนน้ำปะเนี่ยหมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้ว
โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
ติ้วติ้วติ้ว เขาเรียกว่าตัวติ้วเขาเรียกว่าตัวติ้วเลย
โอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเวียนหัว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  ทางไหนอะ
ให้ หนูต่อสู้ให้ไหม
เสร็จแล้ว มาเจอกล่องละกล่องละกล่องสีขาวอะ
นายก็มาสิคะแม่หนูแซงไปก่อนแม่ลนเด้อ
โอ้ยถึงไหนแล้วอะ
32
โอ้แม่เพิ่งได้31อะไรอีกอะนี่สไลเดอร์เหรอโอ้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  my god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 
สไลเดอร์เสือน้ำปะเนี่ย มาสิครับนั่นไงก็มาสิครับ
วิ่งทางโค้งวิ่งทางโค้งวิ่งทางโค้ง
นายเข้ามาสิครับอ่ะแม่หนูว่าเลิกแข่งดีกว่า มาพร้อมกัน เลิกแข่ง
ไม่ไปเลยไปเลยเพราะว่าถ้าเรา อยู่ใกล้กันแล้วเราจะชนกันตกนี่ลูก
แม่นี้นั่นแหละชวนกันตก
เร็ว
นัวเลิกแข่งดีกว่าค่ะแม่ มันปีนขึ้นไปแล้วน่ะ
มาดิครับ
ยังไงก็มาครับ
speed 35
น้อง
36อ้าว
อะ
ตุย
เขาให้ไปทางนี้เปล่าแม่
เลือกเอาอะเลือกไปให้ถูกช่อง นี่
ไม่ได้ไปทางนี้ก่อนเลยโอเคแน่แม่นี่ไปทางนี้ก่อนเลย
แม่ ทางไหนอะ
ลองไปดู
ซ้ายขวา
ลองไปทางขา
เย้ยน้องสตาร์ อ๋อหลอกแม่นี่มา
ทางนี้ ไม่ใช่
หลอกแม่นี่มาหลอกแม่นี่มา
มันมีอีกไหมอะ
อยู่แล้ว เอาไปให้ ปึ๊บ
โวเวโวเวโวเว
โอ้ อ๋อมันไม่ลื่น
แม่คะกระโดดไปเลยค่ะแม่กระโดดไปเลย กระโดดแบบให้ถึงเส้นนะแม่เอามาแม่หนูเล่นให้
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วอะไร
กระโดดแบบอยู่ตรงกลางแบบมันก็จะ
เอา
รอด มันเอาวะเอาอะไรไง กระเด็น
เอากระโดดลงทำไมล่ะ
แม่ผลักดูกระเด็นไม่ใช่เหรอ
แม่ไม่ได้ผลักแม่ยืนอยู่นิ่งๆหนูนั่นแหละกระโดดลงไปเอง
กระเด็นปู พอต้องซุปเปอร์ไซย่า
เอาไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วเนี่ย
อะไรแม่
เอา อะไรอ่ะไปยังไงนี่
ก็ง่ายๆไปทางนี้
ทางไหน
ทางนี้แม่โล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 แม่ดู กระโดดอยู่เนี่ย
ไหนอ่ะ
นี่อยู่นี่แม่มานี่แม่ขาหนูอยู่ทางขวาตรงนี้ค่ะแม่ตรงขา
ไหนวะ
นี่ไง
อ๋อ ตายแล้วจะรอดไหมแม่วันนี้ ไปไหนอะทีนี้
ทางนี้ค่ะแม่
อ๋อโอ้ยทุกคน
ใช่ไหมวะ
อ๋อ หมุนไปเรื่อยๆใช่ป่ะ
ใช่หมุนไปเรื่อยๆมัน
เนี่ยเกือบตกแล้วแม่ No เกือบ
ลาบันเซลลาบันเซลหอคอยลำเซล
ใช่หรือเปล่า โอ้มันจะมีสไลเดอร์อีกนะนั่น
โอ้ my god
เอาพื้นม่วงมีพื้นม่วงด้วย
มาเด้อมาเด้อ
ไปใช้ระบัดนี้
มานี่มาเด้อมาเด้อถึงแล้วเด้อ
เยอะ เกือบตุย
โอเค
อ้าวมาเจอสไลเดอร์อีกแล้ว
สไลเดอ ร์ ติดขา
หัวทิ่ม หัวไปก่อนหัวไปก่อน้
โอ ติ้ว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 
หัวไปก่อนอะ
มารู้สิ ว่าใครถึงก่อนกัน ว่าดูชีไป บินมาเลยค่ะแม่บินมาเลยว่าใครจะถึงก่อนกัน
อ้าว
ไม่นะ
แม่ดึงก่อน แน่นอนแน่นอน
แซงไปก่อนเลยอ้า
จะตกอ่ะ โอ้สตาร์แกล้งแม่ทุกคน เกือบตุยแล้วมัน
ผลักไปเลย สบายเจ๋วๆ
ใจร้ายอ่ะลูกใจร้ายมาก
ไม่เป็นไรเนาะ
มาผลักแม่ได้ไงลำพังแม่เดินเองแม่ยังเซเลย
เหมือนคนเมาเอะกับป้าเลยค่ะแม่ก็คือมนุษย์เท้าเงินเดือน
เดินดิเดินเดินเดิน
ก็คือน้องฮาราฮิโรชิก็คือบอกจริงจัง
เดิน
มนุษย์เท้าเงินเดือน
มนุษย์เงินเดือนมนุษย์เท้ามาจากไหนแล้ว
ก็มันคือมนุษย์เท้าถิ่นก็คือมนุษย์เท้าเหม็นไงคะแม่
อ้าว อืม
มนุษย์เงินเดือนเท้าเหม็น
อืม
เพราะว่าพ่อของจินจังทำงานหนักเกินไปก็เลยมีกลิ่นเท้าแบบนั้น
อือฮึ stage ต่อไปเรากระโดด กำลังจะถามว่าเรากระโดดไปเลยได้ไหมแต่ว่าเราตุยไปแล้ว
หนูเล่นให้หนูจะเล่นให้ เดินไปได้อย่างเดียวนะคะแม่ฮ่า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 
เดินไม่ได้
แต่หนูสามารถเดินไปได้นะนี่ไง
ลงรูเลย เหรอ
เกือบลวนแน่ อิ่มแล้วก็นอนน้องชนะตัวน้อยนมอตัวนี้
เพลงอะไร
<laughs> ก็เพลงนอนไงคะแม่
ร้องยังไงนะ
แย่ตอนน้อง กระดึบกระดึบไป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 นอนตัวน้อยให้ชนะตัวตัวอ้า ตก
ร้องมั่วซั่วมากทุกคนน้องสตาร์ร้องเพลงมั่วซั่วมาก แล้วเจ้านอนก็ชักใจหุ่ม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
แขวนตัวไว้
รอด้วย
มา เอาถึงแค่ 100% เราก็จบนะโอเคป่ะ
เอาเชเออ ตาย
ตายแล้วคำอุทานบ่งบอกมากเลย
แปลว่าอะไรภาษาไทย
ภาษาอีสานรู้เลยว่าบ้านนอก
ภาษาไทยเขาเรียกว่าเก็บภาษาอีสานพูดว่า
ไม่ใช่ภาษาไทยเขาบอกว่าโอ๊ยเดินมาดิหนูอยู่ไหนอ่ะ
ภาษาอีสานเขาพูดว่าอะไร ภาษาอีสานเขาพูดว่าเหรอ กระดิบอะ
เอา ตกเฉยอะ เราจะไปแบบระมัดระวังเพราะว่าเราใกล้จะถึง 100% แล้วนะคะทุกคน ชืดชืดป้า น้องสตาร์หาย แขวนตัวไว้กับกิ่ง นานนาน วันและคืนพันผ่าน
100ยังอะแม่
น้องนอนหลับอ้าว มันเริ่มใหม่แล้วนี่น่ะ
เอา
แสดงว่ามัน100ตอนที่ stage ที่50ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคโอเค พอแค่นี้ไหม
โอเค ไปเล่นเกมอื่นเนาะ
อ๋อ โอเคทุกคน
นอนตายดีกว่า
แม่ว่าเกมนี้มันจะมีหลาย stage เนาะน้องสตาร์เนาะโอเคใช่ปะ
ใช่ ใช่แม่
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เรามาเล่นให้ทุกคนดู พอหอมปากหอมคอใครต้องการเล่น
แม่
ก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะคะเดี๋ยวให้พ่อเอาแมปลงให้ อยู่ใต้คอมเมนต์นะคะ
มาจบแล้วหรือเปล่าแม่
โอ้อยู่ใต้คลิปนะคะ โอเคน้องสตาร์หายไปไหน โอเคสำหรับคลิปนี้น้องสตาร์กับแม่นี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องสตาร์ด้วยนะคะใช่ไหมคะ
นี่นะแม่
โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องสตาร์ด้วยนะคะ